สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวาท่านเทวดากายเพชรนะคะ ในเรื่องของคำสาบาน บางคนก็สาบานว่าหากเราทำผิดจริงๆ ก็ขอให้มีอันเป็นไป ภายในสามวันเจ็ดวันบ้าง แต่ถ้าเกิดไม่ได้ทำก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง ภายในสามวันเจ็ดวันเช่นกัน บางคน ก็เจริญรุ่งเรืองทันทีหลังจากที่อธิษฐานสาบานอย่างอุกฤษแบบนี้ แต่ไปไปมาๆกลับกลายเป็นความแดงเกิดขึ้นมา เรื่องจริงก็คือเป็นคนที่ทำบาป เพราะเหตุใดคำอธิษฐานของคนเหล่านี้จึงเป็นจริง ทั้งๆที่ เขาเป็นผู้ที่ทำผิด แต่กลับได้รับคำอธิษฐานเป็นการปกป้อง เพื่อที่จะให้ดูเหมือนกับว่าเขาไม่ผิดจริงๆ จริงๆเสด็จพ่อองค์เพชรทรงตรัสไว้ว่าโดยปกติแล้วคนที่ทำบาปกรรมจริงๆและอธิษฐานสาบาน โดยที่มีเหตุพร้อมปัจจัยพร้อม สิ่งสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงภายในสามวันเจ็ดวัน ก็มักจะเป็นผู้ที่มีบารมี หรือไม่ก็มีเหตุปัจจัยที่ค่อนข้างหนาแน่น เช่นคนที่ทำบาปทำกรรม กับผู้มีบุญมาก หรือบางคนก็อธิษฐาน เช่นขอให้โลหิตเป็นสีขาวเป็นต้นหากว่าโดนใส่ร้ายจริงๆ ถ้าเกิดผู้ที่อธิษฐานนั้นมีธรรมะอันบริสุทธิ์หรือมีความบริสุทธิ์จริงๆ มีจิตใจที่บริสุทธิ์ เลือดก็อาจจะเป็นสีขาวก็ได้ แบบนี้เป็นต้น ถ้าเกิดเป็นโดยเคสปกติทั่วไปก็มักจะเป็นเช่นนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นคนดีที่มีธรรมะยังไม่ผ่องใสเท่าไหร่ มันก็อาจจะล่าช้าออกไป อาจจะเป็นปี อาจจะเป็นเดือน ก็แล้วแต่บุพกรรม แต่หากเป็นเรื่องของเคสที่กลับตาลปัตรคนร้ายกลับกลายเป็นรุ่งเรืองภายในสามวันเจ็ดวัน แต่จากนั้นมาความจริงถูกเปิดออก ว่าที่แท้ก็เป็นคนร้าย จึงมีคนสงสัยในคำอธิษฐานว่าเพราะเหตุใดคำอธิษฐานนั้นจึงกลับกลายมาเป็นเครื่องช่วยให้เขาดูน่าเชื่อถือ จริงๆ เสด็จพ่อองค์เพชรท่านทรงตรัสไว้ว่า เป็นเรื่องของเหตุปัจจัย เขาอาจจะทำไว้เช่นนั้นจริงๆ เช่นทำผิดและก็ทำดี ปกปิดทำดีในชนิดที่เป็นความดีที่มีบุญกุศลมากๆ ตัดรอนทำให้ เป็นฝ่ายกุศลมาตัดรอนโทษที่เขาจะได้รับก่อน แต่จากนั้นก็เป็นช่วงเวลาของโทษที่เขาทำผิดไว้ไม่ได้หายไปไหนแค่รอส่งผล เพียงแต่มี ความ ชัดเจนหรือมีน้ำหนักของบุญกุศลที่ ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจนเช่นบุญก็บุญมากบาปก็บาปมากเป็นต้นในจังหวะนั้นที่เขาได้เคยทำผิดเขาอาจจะทำบุญชนิดที่ มากมายมหาศาลอานิสงส์มากๆต่อจากการทำผิดนั้นเลยแบบนี้เป็นต้นเป็นเรื่องของวิถีการส่งผลของเหตุปัจจัยไม่มีอะไรไม่แฟร์หรือไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์หรือเป็นสิ่งที่น่าสงสัยถ้าเราศึกษาเรื่องเหตุปัจจัยตามหลักพระพุทธศาสนาคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญก็แปลว่าเขาสร้างเหตุมาของเขาแบบนั้นเป็นต้น แต่ในทางที่ดีที่สุดเราพยายามเอากรณีศึกษาต่างๆเข้ามาน้อมดูใจดูวิถีการส่งผลของกรรมของเราจะดีที่สุดและไม่ได้ดูอย่างเดียวการดูวิถีกรรมตามความเป็นจริงใช้กรรมของเรานั่นแหละเป็นอารมณ์กรรมฐานจะได้เป็นสะพานให้เราไปพระนิพพานต่อได้แต่หากเราดูกรรมของผู้อื่นวิถีการส่งผลของบุญของบาปของผู้อื่นมีแต่จะทำให้เรามัวหมองมีแต่เท่าทุนหรือไม่ก็ขาดทุนและส่วนใหญ่ก็มีแต่จะขาดทุนเพราะมันจะทำให้เรามีวิบากกรรมทางมโนกรรม นึกคิดสิ่งต่างๆดีบ้างไม่ดีบ้างและส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการตำหนิและไม่พอใจในการกระทำของคนอื่นก็จะเป็นอกุศลให้กับตัวเองเสียเปล่าๆดังนั้นจึงควรมาดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองทุกๆวินาทีเราก็แทบจะไม่มีเวลาพอที่จะไปดูคนอื่นอยู่แล้วจึงขอฝากเรื่องราวนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการพิจารณาในข้อสงสัยนี้ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ